เอาเอาไม่เข้าอ่ะ
เปิดตัวคนแรกมาแล้วผม ฝ่ายน้ำเงิน วรจักรเล็กครับผมเด็กถิ่นกำแพงเพชรนะครับมวยแชมป์ไทยไฟนะครับ ไหนเด็กถิ่นขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียงให้วรจักร
เขาบอกว่า กำแพงเพชรเขาเลยแบบเจ๋งสุดแล้ว เดี๋ยวมาดูคนที่ แบบว่าบอกว่าอะไรนะ ขอเจอเก่งสุดในกำแพงเพชรใช่ไหมนี่ เดี๋ยวมึงกลับไม่ได้นะพูดอย่างนี้เหรอ สิงห์อ่วมมิสเตอร์ไฟครับผม ขอมอบหน้าที่นี้ให้กับกรรมการนนท์นะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Mr. Fight Channel on Tour จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขอขอบคุณสถานที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิจิตนะครับ ซ้ายมือชื่ออะไรครับ
จากมวยไม้กำแพงเพชรครับ
จากมวยไม้กำแพงเพชรนะครับ
มวยไหมครับ มวยไหมครับ
สังกัดบอกแล้ว
เอาวะกล้ามดิ
มาดูฝั่งขวามือชื่ออะไรครับสิงห์อ่วมครับ
มวยไหมครับเว้ยขอเสียงหน่อยเร็ว
สิงห์อ่วมมิสเตอร์ไฟครับ สิงห์อ่วมมิสเตอร์ไฟ
น่ารักคนนี้กำลังตุ้ยนุ้ย
วันนี้สองคนชกกันในกติกาอะไรนะครับ
มวยสากลครับ
มวยสากลกี่นาทีครับ
4ครับ
4 นาทีมวยสากลนะ
ขอสี่นะฮะ
กติกาพิเศษ
ครับก็ ใส่ฟันยางหรือยัง
ปกติชก 3 นาที
ใส่เลย เดี๋ยวฟังคำสั่งกรรมการนะครับเบรกแยกนะหลังหัวเป็นนักมวยอยู่แล้ว
คู่นี้น่าดูนะ
รู้กติกากันอยู่แล้วนะ
คู่นี้น่าดูผมบอกเลย
แต่นมก่อนแต่นมก่อนแล้วไปเข้ามุม
นักมวยทั้งคู่เอางี้
ไหนมุมไหนได้ไป
มันแน่นอนได้เชียร์แน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวเอาวะเฮ้ย อย่าไปยอมเว้ยน้องชาย
แชมป์ไทยไฟท์นะครับผมกับนักสู้ BKFC
มา เจอแล้วแชมป์อ่วมผมหน่อยแล้วเนี่ย
แชมป์ไทยไฟท์นะครับผมกับนักสู้ BKFC นะครับ
โอ้ยมีเจ็บเจ็บว่ะกำแพงเพชรเจ็บเจ็บว่ะโอ้ยเอาว่ะโอ้ยไม่เข้าว่ะมาเลยมาเลยกำแพงเพชรเจ็บเจ็บว่ะแตก500อัดฉีดมาแล้ววรจักรเล็ก เอ้ย มีสวนเหมือนกันเราไม่ยอมเหมือนกันนะมิสเตอร์ไฟอ่ะ โอ้ย มายังไม่เต็มเต็มนะยังไม่เต็มเต็มเท่าไหร่
คู่นี้นะครับดีกรีไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับผม
โอ้ยโอ้ยหนักหนัก พี่หวงสะดุ้งหรือเปล่า
โอ้โห เอาดิ
ยังไม่มีอะไรพี่หวงเดินขึ้น
มา
เอาว่ะทีมงานกำแพงเพชรว่ะนะฮะถ้าใครจัดมวยอยู่ผมจะเห็นนะฮะวรจักรเล็กนี่จะมาเป็นประจำด้วยตลอดโอ้ย
โอ้ย
เอา หนักทุกดอกครับผมโอ้ถ้าแตกกล้วยซ่าให้เพิ่มอีก 500
อย่างนี้ต้องแย็บแล้วก็เช็คฮุกเลยนะครับ รวมแล้วจะถนัดลูกแย็บแล้วก็เช็คฮุกครับผม
อัดฉีด 1,000 แล้วนะ วรจักรเล็กอัดฉีด 1,000 แล้วนะครับผมแจมและเช็คฮุกนะครับผมเสียงจากโค้ช
กล้วยซ่านะครับ เพจกล้วยซ่าให้อีก500นะฮะ เพจกล้วยซ่าให้อีก500มีใครให้อีกไหมฮะมีใครให้ไหม
เยี่ยมและเช็คฮุกครับผม
ยับแล้วเช็คฮุก ยับแล้วเช็คฮุกอวม
มาผมตอนนี้
เย็บ
เริ่มสถานการณ์เริ่มกดดันนิดหน่อยสำหรับทีมพี่โอ
ไง เด้
จะโดนหรือเปล่าวันนี้จะกินของกำแพงเพชรหรือเปล่า
กินยากผมบอกเลยกินยากนักมวยคนนี้ของผมมากินยาก
ยับจังหวะแล้วโอ้ย
ยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อย
อัดฉีด 2,000 อัดฉีด 2,000 หัว Mr. Fight
เอา
หัว Mr.
อย่าไปยอม
Fight อัดฉีด 2,000 ถ้าต่อยแตก อัดฉีด 2,000 รวม
เอา
โอ้ยอึมครึมตอนนี้กองเชียร์ไม่เชียร์กันเลย
2 นาทีผ่าน 2 นาทีแล้ว
โอ้ย
เด้เด้เฮ้ยอย่าเตะอย่าเตะ เฮ้ยออกน้ำปิงนะสิงห์ออกน้ำปิงนะ
ได้ใจกับแพงไม่ได้ใจแล้วเสียงเชียร์หน่อยกับแพง
กำแพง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 
มีเติมไฟมีเติมไฟมีเติมไฟ โอ้
กำแพงกำแพง
ย
เอ้ยกำแพง
อย่าลืมว่า4 นาที โอ้
เอาวะ
ย รวม 2,000 ไปแตกแจก
นี่ไง
2,000
เอา
กดดันนิดหน่อย
กำแพง
ยับเช็คฮุก
โอ้ย
ยากหน่อยบอกเลยกินยากหน่อยแล้วมวยตัวเนี้ยของผมอะ
ผมไม่ยอมผมไม่ยอมมีต่อไปก็ไม่ยอม
ยากหน่อย
ยับเฉียงอวม
กำแพงเพชรเอาพี่เอามา
ไป
โอ้ยโอ้ย
มีเติม
มาเลยมาเลย มาเลย มาเลย
เฮ้ย
รถเราเอาไง
โอ้ยคู่นี้ลุ้นได้ลุ้น
เอาวะ มาเลยมามา เอาไงเอาไงโอ้โห
ยับเฉียงอวมยับ เน้นยับก็พอแล้ว
เอากำแพงเพชรบอกอวบแน่นอน
ยับขึ้นไปอีกเอาอีก
เอา
พี่ปีเตอร์สั่ง
โอ้ย
หนักไป
โอ้ย
โอ้ย
ปะทะกันตลอดคู่นี้
โอ้โห
ยับขึ้นไอ้อวมพี่ปีเตอร์บอก เข้าไป ยับเข้าไปนะยับไปนะยับ
เอา เร็วจาก 1,000 เว้ย น้องชาย
แตกเดี๋ยวเขามีอวม
เอ้ย ยากหน่อย ยากหน่อย
30วิสุดท้าย
30 วิสุดท้าย
30 วิ
ถอยออกน้ำปิงแล้วมั้ง
30 วิดูพี่อ่วมจะมีอะไรหรือเปล่า
เอ้ย เอาไง
เอ้
เอ้ยเอ้
ยโอ้ยโอ้
ย
ยโอ้
เอ้
ย
ยไปเลยยากหน่อยยากหน่อย ยากหน่อยยากหน่อยเอ้ย
โอ้ยขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วใกล้หมดเวลาแล้ว
เอาว่ะ เอาว่ะ เอ้ยเอ้
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ ย
กระโดดต่อยเข้ามา กระโดดต่อยเข้ามา
เอาไง
เฮ้ย
ยากเลย
8
7 6 5 4 3 2 1
หมดเวลา
ใหญ่เลย
ขอเสียงปรบมือให้คู่นี้เลยคร
โคตรมันั
บ
โคตรมัน
ตบมือตบมือ กำแพงเพชรนี่ไม่หมูเลยนะ พี่ก๊อปปี้พี่ก๊อปปี้
แตกวะไม่แตกกล้วยซ่าแจก500ทั้งคู่
ไหนเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกล้องนะ
เอาว่า
อยากเจอเก่งสุดในกำแพงเพชรเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวต่อไปนะครับคู่ต่างชาติเสร็จปุ๊บคู่พี่ปีเตอร์และก็4-4นะครับผม
ที่นี่น่ารักมาก
เตรียมตัวกันได้เลย
ถามได้แล้วถามได้เลยถามได้แล้ว
โอเคนะครับผมยังไม่ต้องออกนะครับเพจกล้วยซ่านะครับผมนะแจกคนละ500 บาทนะครับผมนะ เงินไปแบ่งกัน
ดนตรีเร้าใจหน่อยรางวัลชนะเลิศค่ำคืนนี้
ทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะคู่ไหนที่บวกกันครบ4 นาทีนะครับบวกกันต่อยกันนี่ ยังเดือด
ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ออกไป
วันจากแรกครับผม
เย้ เฮ้ยหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่พากย์เมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหมคนที่ไป ใช่ไหม
ไอ้คนภาค
ทีมงานผมเองทีมงานผมเอง ทีมงานผมเองสอนภาคไว้ก่อน
พี่เลิกต่อยแล้วไปพากย์นะ
เลิกต่อยก็ไม่ได้ทำมาหากินเลย
โอเคไหนมีอะไรจะพูดไหม
ไม่ดีใจเลยเหรอ
สนุกครับ
ไม่
เดี๋ยวเมื่อกี้
พูดไม่ให้ใครพูดเลย